Sibanye Stillwater หรือ S B S W เนี่ยนะครับ เป็นหุ้นเหมืองแร่ตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าเสียงแตกสุดๆ เลยค่ะ คือบางคนก็มองว่านี่แหละคือโอกาสทอง ราคาถูกแบบไม่น่าเชื่อ ในขณะที่อีกฝั่งก็บอกว่า เฮ้ย อย่าเข้าไปนะ มันเป็นกับดักที่เสี่ยงเกินไป ในการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้ เราจะมาผ่าดูไส้ในกันเลยครับว่า ตกลงแล้วหุ้นตัวนี้มันมีดีอะไร และมีอะไรที่เราต้องระวังกันบ้าง โห ลองดูตัวเลขนี่สิครับ ในปีเดียวเนี่ย หุ้นตัวนี้เคยดิ่งลงไปต่ำสุดๆ ที่ประมาณ สาม ดอลลาร์ แต่ก็เคยพุ่งขึ้นไปสูงสุดๆ ที่มากกว่า สิบสอง ดอลลาร์ด้วยซ้ำ ความต่างกันขนาดนี้มันบอกเราชัดเลยครับว่า นี่มันไม่ใช่หุ้นธรรมดา แต่มันคือรถไฟเหาะดีๆ นี่เอง แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้มันเหวี่ยงได้รุนแรงขนาดนี้ ในบทวิเคราะห์นี้ เราจะมาลองสวมหมวกสองใบกันครับ ใบแรกคือหมวกของฝั่งที่มองเห็นแต่โอกาส หรือที่เขาเรียกกันว่าฝั่งกระทิง และอีกใบคือหมวกของฝั่งที่เห็นแต่ความเสี่ยง หรือฝั่งหมี เพื่อให้เราได้เห็นภาพรวมที่มันครบถ้วนที่สุดครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องโอกาสและความเสี่ยงเนี่ย เรามาทำความรู้จักตัวละครหลักของเรื่องนี้กันก่อนดีกว่า Sibanye Stillwater หรือ S B S W เนี่ยเขาทำธุรกิจอะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะครับ S B S W ก็คือบริษัทยักษ์ใหญ่ในวงการเหมืองแร่นี่แหละครับ ธุรกิจหลักๆของเขาเลยก็คือการขุดโลหะกลุ่มแพลทินัมหรือ P G M ซึ่งเป็นของที่ค่อนข้างหายาก และสำคัญมากๆในอุตสาหกรรมรถยนต์ แล้วก็ยังมีธุรกิจอื่นๆอีกนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีเหมืองทองคำด้วย แล้วก็กำลังขยายไปตลาดโลหะสำหรับแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะ เรียกได้ว่ามีฐานธุรกิจกระจายอยู่ทั่วโลกเลยครับ ตั้งแต่แอฟริกาใต้ไปจนถึงอเมริกาแล้วก็ยุโรป แล้วบริษัทนี้ใหญ่แค่ไหนนะหรอครับ ก็ระดับนี้เลยครับ รายได้กว่า หกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วง สิบสอง เดือนล่าสุด นี่ไม่ใช่บริษัทเล็ก ๆ เลยนะครับ แต่เป็นผู้เล่นรายใหญ่ที่มีอิทธิพลต่อตลาดโลกพอสมควรเลย เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ฝั่งกระทิงกันก่อนเลยดีกว่า ว่าทำไมคนจำนวนไม่น้อยถึงมองว่า ราคาหุ้นที่มันตกลงมาเนี่ย มันคือโอกาสครั้งสำคัญ บทวิเคราะห์เขาก็ชี้ไปที่เหตุผลหลักๆ ไม่กี่ข้อครับ เหตุผลของฝั่งกระทิงเนี่ยมีอยู่ สาม ข้อหลักๆ ครับ ข้อแรกเลยคือการที่บริษัทเป็นเจ้าตลาด P G M ถ้าวันไหนราคาโลหะพวกนี้มันฟื้นตัวกลับขึ้นมานะกำไรของบริษัทก็จะพุ่งตามแบบติดจรวดเลย ข้อ สอง คือธุรกิจเขาค่อนข้างหลากหลายครับ คือไม่ได้มีแค่เหมืองอย่างเดียว แต่มีการแปรรูปมีการรีไซเคิลด้วย ซึ่งมันช่วยกระจายความเสี่ยงได้ดี และข้อ สาม ข้อนี้สำคัญมากสำหรับนักลงทุนเลย ก็คือเขามีนโยบายคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นที่ชัดเจนมาก และนี่แหละครับ คือหมัดเด็ดของฝั่งกระทิง บริษัทประกาศชัดเจนเลยว่าจะจ่ายปันผลอย่างน้อย ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของกำไร แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าถ้าธุรกิจมันพลิกกลับมาทำกำไรได้เมื่อไหร่ นักลงทุนก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับผลตอบแทนเป็นกอบเป็นกำกลับมาเลยทีเดียว ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน เรามาพลิกดูอีกด้านของเหรียญกันบ้างดีกว่า มาดูกันว่าฝั่งหมีหรือฝั่งที่มองว่ามันเสี่ยงเนี่ย เขากังวลเรื่องอะไรกัน ความเสี่ยงข้อแรกและน่าจะใหญ่ที่สุดเลยก็คือชะตากรรมของบริษัทเนี่ยมันผูกติดอยู่กับราคา พี จี เอ็ม มากเกินไปหน่อยครับ ซึ่งโลหะพวกนี้เนี่ยราคาของมันผันผวนแบบสุดๆเลย วันดีคืนดีราคาอาจจะดิ่งเหว ซึ่งนั่นก็หมายถึงการขาดทุนมหาศาลได้เลยนะครับ ต่อมาก็คือเรื่องหนี้สินครับ คือบริษัทเนี่ยมีหนี้สินก้อนโตพอสมควรเลย แถมในอดีตก็เคยมีประวัติเจอปัญหาในการดำเนินงานอยู่เรื่อยๆ สองอย่างนี้พอมารวมกัน มันก็เลยกลายเป็นแรงกดดันทางการเงินที่น่ากังวลไม่น้อยเลยครับ และนี่คือขนาดของหนี้สินที่ว่าครับ ประมาณ สองจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ ตัวเลขขนาดนี้หมายความว่าไง ก็หมายความว่าในวันที่รายได้ลดลงเนี่ย บริษัทก็ยังต้องแบกรับภาระดอกเบี้ยที่หนักอึ้ง ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่มองข้ามไปไม่ได้เลยจริงๆ และข้อสุดท้ายครับ คือความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ เพราะว่าฐานการผลิตส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยอยู่ในแอฟริกาใต้ ซึ่งก็ขึ้นชื่อเรื่องความท้าทายหลายอย่างเลยครับ ทั้งปัญหาแรงงาน ทั้งกฎระเบียบที่ไม่แน่นอน ปัจจัยพวกนี้มันเหมือนระเบิดเวลาที่สามารถทำให้ต้นทุนพุ่ง หรือทำให้การผลิตต้องหยุดชะงักได้ทุกเมื่อเลย ทีนี้พอเราเห็นทั้งเหตุผลฝั่งกระทิง และฝั่งหมีแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วนักวิเคราะห์เขาตีมูลค่าหุ้นตัวนี้ออกมาเป็นตัวเลขกันยังไง เรามาลองดูตัวเลขที่น่าสนใจจากการประเมินมูลค่ากันครับ นี่คือจุดที่น่าสนใจมากครับพอเราไปดูราคาเป้าหมายจากนักวิเคราะห์มืออาชีพหลาย ๆ ที่เนี่ย จะเห็นเลยว่าส่วนใหญ่ประเมินว่าในอีกหนึ่งปีข้างหน้า ผลตอบแทนอาจจะติดลบด้วยซ้ำไป นี่ถือเป็นสัญญาณเตือนที่ดังมาก ๆ เลยนะครับจากฝั่งหมี แต่ว่าราคาเป้าหมายของนักวิเคราะห์เนี่ย มันก็เป็นแค่ความเห็นหนึ่งนะครับ มันยังมีอีกวิธีที่เขาพยายามจะหามูลค่าที่แท้จริงของบริษัท โดยที่ไม่ต้องไปสนใจความเห็นของตลาดเลย นั่นก็คือการสร้างแบบจำลองทางการเงินที่เรียกว่า ดี ซี เอฟ หรือการคิดลดกระแสเงินสดนั่นเองครับ หลักการของ ดี ซี เอฟ เนี่ยฟังดูเหมือนจะยากนะครับ แต่จริง ๆ แล้วแก่นของมันง่ายนิดเดียวเองครับ มันคือการพยายามตอบคำถามง่าย ๆ ว่า ถ้าเรารู้ว่าบริษัทจะทำเงินได้เท่าไหร่ในอนาคตทั้งหมด เงินก้อนนั้นจะมีค่าเท่าไหร่ในวันนี้ โดยมันจะเริ่มจากการคาดการณ์กำไรในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า แล้วก็ไปประเมินมูลค่าบริษัทในระยะยาว แล้วสุดท้ายก็คิดลดมูลค่าในอนาคตทั้งหมด ให้กลับมาเป็นมูลค่าณปัจจุบัน เพราะว่าเงินในวันนี้มันมีค่ามากกว่าเงินในวันพรุ่งนี้นั่นเองครับ แล้วผลลัพธ์ที่ได้จากการคำนวณด้วยแบบจำลอง ดี ซี เอฟ ที่ทางบทวิเคราะห์เขาทำขึ้นมานั่นแหละครับ ก็ออกมาเป็นตัวเลขนี้เลย หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ดอลลาร์ต่อหุ้น ซึ่งถือว่าต่ำกว่าราคาในตลาดตอนนั้นมาก แล้วก็ยังต่ำกว่าราคาเป้าหมายของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไป ซึ่งมันสะท้อนมุมมองที่ค่อนข้างระมัดระวังมากๆเลยครับ อีกวิธีหนึ่งในการดูว่าหุ้นถูกหรือแพงเนี่ยก็คือการเอาไปเทียบกับเพื่อนๆในวงการเดียวกันครับ ตัวเลขนี้คืออัตราส่วน อี วี slash EBITDA ซึ่งเป็นวิธีวัดมูลค่าบริษัทเทียบกับกำไร จะเห็นว่าค่าของ SBSW ที่ประมาณ ห้าจุดเก้า เท่าเนี่ย ก็ยังอยู่ในช่วงกลางๆนะครับ เมื่อเทียบกับบริษัทอื่นในอุตสาหกรรมเดียวกัน คือไม่ได้ถูกหรือแพงกว่าใครเป็นพิเศษ เอาละครับ มาถึงส่วนสรุปกันแล้ว หลังจากที่เราเห็นข้อมูลมาทั้งสองด้าน คำถามสุดท้ายมันอาจจะไม่ใช่ว่าควรซื้อหรือไม่ควรซื้อ แต่คือแล้วปัจจัยอะไรล่ะที่จะเป็นตัวตัดสินอนาคตของหุ้นตัวนี้ นี่คือคำถามสำคัญที่บทวิเคราะห์เขาทิ้งท้ายไว้ให้เรากลับไปคิดต่อครับ นี่คือ สี่คำถามสำคัญที่กลั่นออกมาจากบทวิเคราะห์ทั้งหมดเลยครับ ข้อแรก เราเชื่อแค่ไหนว่าราคา พี จี เอ็ม มันจะฟื้นตัวกลับมาได้ ข้อ สอง เราไว้ใจผู้บริหารให้จัดการกับหนี้ก้อนโตนี้ได้หรือเปล่า ข้อ สาม เรายอมรับความเสี่ยงจากความผันผวนที่มันสุดขั้วแบบนี้ได้มากน้อยแค่ไหน และสุดท้ายข้อ สี่ ราคาในตลาดวันนี้มันสะท้อนโอกาสและความเสี่ยงได้เหมาะสมแล้วหรือยัง การตอบคำถามเหล่านี้ได้คือหัวใจของการตัดสินใจเลยครับ และคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดที่บทวิเคราะห์นี้ทิ้งไว้ให้เราก็คือ เมื่อวางข้อมูลทั้งหมดลงบนตราชั่งแล้วสำหรับแต่ละคน ตราชั่งระหว่างความเสี่ยงและโอกาสของซิบานเยสตีลวอเตอร์มันเอนไปทางไหนกันแน่